อะไร นะช่วยหน่อยสิถ้างั้นก็ช่วยแม่หน่อยสิช่วยยกเข้าบ้านหน่อยเร็วเออช่วยยกเข้าบ้านเร็ว เร็วสั่งที่ที่ละหลายแพ็คเนี่ยเร็วเร็ว เร็วไปเข้าบ้าน ยกให้หน่อย ยกให้หน่อย ยกให้หน่อยเร็วเร็ว น้ำมาส่งค่ะ พี่โตได้กลิ่นค่ะ ได้กลิ่นพี่คนเขามาส่งค่ะ มาได้แล้วอ้วน มา มาเนี่ยเอาเข้าช่วยแม่หน่อยเร็วๆ มาเข้าช่วยแม่หน่อยเร็วๆมาเร็ว วุ่นวายแล้วอยู่ไม่นิ่งแล้วอยู่ไม่นิ่งแล้วเอออยากจะมากัดตรงนี้ เห็นข้าวมาส่งครับ สิบสี่สิบห้ากิโลนะลูกมันสิบสี่กิโลนะเนี่ย ยกได้แต่โอ้ มันจะช่วยแม่มันวะ ช่วยแม่มันวะ ความวุ่นวายเออ อ่ะ พยายามครับพยายามครับ พยายามให้สุดแล้ว เอาเลยลูกอ่ะ เอาเลยอ่ะอ่ะเอาไปได้ยังไง เอาไปไหมเอาไปได้ไหมเออ อ่ะ ไหน ขอดูดิโอ้โห มันจะขาดพอแล้วมั้งโอ้โหแกะตรงนี้เลยเหรอคุณแม่ครับเอาไปยังกระสอบไม่น่าครับต้องเอาแบบไปทีเป็นเม็ดเป็นเม็ดครับคุณแม่ครับไม่เอาพลาสติกเข้าคอไม่เอาพลาสติกเข้าคอละ มันมันมันยังไม่ยอมนะนะไม่ยอมเลยนะนะไอ้อ้วนเนี่ยมันไม่เคยยอมนะนะ ดูดู ยอมซะที่ไหนเออไปลากเข้าบ้าน ลากเข้าบ้านให้แม่หน่อยไป เออเออเป็นไงล่ะเออเอาเลย เอาเลยอ่ะเอาเข้าบ้านสิ ไปแล้ว ไปเลย เออเอออืม นี่ นอกจากจะเป็นพัฒนาส่งของยังจะยังพัฒนาแชะพนันชักพลังงานแชะครับเออเอาเข้าไปหน่อยเอาเข้าไปให้หน่อยเออเอออุ้ยเก่งจังว่ะ ไปเข้าไป เอาเข้าไปดีดิ เอาเข้าไปเลยดีโอ้โหแล้วเหยียบมันจะไปได้ไหมล่ะ มันจะเข้าไปได้ไหมล่ะโอ้พอละมาไปลากเข้าไปดิเอออย่างเงี้ยเออ เออ แม่ แม่ แม่ครับลากเลยลากไปเลยลากลากโอเค เอาขึ้นไปข้างบนสิ โตขึ้นไปข้างบน เออ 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 ไปดิเอาขึ้นข้างบนเลยเร็วเดี๋ยวยกน้ำก่อนยกน้ำก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ไปแล้วเอาขึ้นบ้านไปไป ยกขึ้นนะโอ้ยพอแล้ว พอแล้วอ้วน โอ้โหดูดูมัน เอาเข้าไปเออเอาเข้าไปเออสิบสี่กิโลนะข้าวสิบสี่กิโลข้าวสิบสี่กิโลโอ้โหไอ้สิงโตเก่งจังเลยโอ้โหเอาไป เข้าบ้านเราอยู่ไหนบ้านเราอยู่ไหน อ่ะบ้านเราอยู่ไหน เอาเข้าบ้านก่อนเร็ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยกน้ำออก เดี๋ยวแม่ยกน้ำออกจากทางให้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวยกน้ำ ออกทางให้พี่โตเข้าบ้านให้หน่อยนะ แม่ยกไม่ไหวนะโอเคไหม โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเออ อืมไปเข้าบ้าน ไปทางไหนเข้าบ้านข้างบ้านเราทางไหนเอาเข้าไปนู่นนู่นเออเอาไปลากไป เอา เอาเอา โอ้โห ไปเข้าบ้านเลยไป ไปเข้าบ้านก่อนเนี่ยเอามาทางนี้นี่เอามาทางนี้เนี่ยมาแม่ช่วยยกเนี่ย อึ๊บไปเอาเข้าบ้าน เออ เออ อ่ะอืม ไอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเร็วเร็วพอแล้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 วอ้วนอ้วนจะสุดทุกอย่างไม่ได้นะอ้วน อ้วนจะไปให้สุดทุกอย่างก็ไม่ได้นะอ้วนครับ เหนื่อยก็พักครับ อ้วนจะไปให้มันสุดทุกอย่างก็ไม่ได้นะอ้วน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  อย่าอย่ามาจับ อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งพอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว อืมเอาลากเข้าไปในบ้านเท่านั้นไปเอาเข้าไปในบ้านให้หน่อย อ่าไม่ไม่เว้ย ไม่เว้ย เดี๋ยวมันขาด เดี๋ยวมันขาด โอ้ยขาดอะไรโอ้ จริงจังจังเลย จริงจังแค่ไหนเรียกจริงจังครับคุณแม่ครับโอ้โหคุณแม่ โอ้โห หน้ามันสั่นไหมหน้าสั่นไหม หน้าสั่นไหมหน้าสั่นไหมโอ้ย พอแล้วมาโอ้ย พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอ่ะ ไอ้นี่นี่ เดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวก็สอบขาด เนาะไม่อะไรแล้วพอแล้วโอ้โห นี่ขอดูหน้าชัดๆก่อน ทำไม ฮะ ทำไมลูกมันไม่ยอมเลยเหรอ ฮะ ยอมไม่ได้เลยเหรอลูก ไม่ได้ครับคุณแม่ครับเป็นงานของสิงโตครับเนี่ยน้ำเดี๋ยวสิบกว่าแพ็คนี่เดี๋ยวสิงโตเข้าบ้านให้ครับสั่งมาครับ เออ แน่จริงสั่งของในเซเว่นให้กินหน่อยดิ ได้ครับไอ้สิงโตเคยกระแทกกระแทกกระแทกแล้วเข้าแอปเซเว่นมาแล้วนะครับแม่ครับ ไอ้สิงโตแค่ไม่มีตังค์เฉยๆวันนั้นสิงโตยังไม่ได้สั่งจริงเหรอฮะ สิงโตเลยไม่ได้สั่งเหรอฮะ ฮะ แต่พี่แบงค์มายังหกโมงแล้วเนี่ยพี่แบงค์จะกลับแล้วเนี่ย ฮะพี่แบงค์ไปเติมน้ำมันเปล่า พี่แบงค์เติมน้ำมันโอ้ยฟันเหลืองปะเนี่ยอ๋อแสงครับแม่คุณแม่แม่อย่ามาลินโตรีมันคือแสงสีเสียงนะแม่ครับโตคงไม่ได้ทำอะไรแล้วนะ มันฝุ่นนะหนู เป็นอะไร อย่าพยายาม พยายามสักแค่ไหนก็ตามแต่นะสิงโตนะนะ โตทำไมเราร้อนกันจัง ไม่ได้ร้อนครับคุณแม่ครับสิงโตฉันจะจะเสียงดัง พอแล้ว โอ้ยขาสั่นๆขาสั่นๆโอ้ยขาสั่นๆขาสั่นๆอืมขาสั่นๆอืมเอาเลยค่ะ อ่ะ กินน้ำก่อนโอ้มีพักกินน้ำมีพักกินน้ำด้วย พักกินน้ำก่อน ตัวพักกินน้ำก่อน ตัวเหนื่อยตัวขอพักกินน้ำก่อน อ่ะมีมุดน้ำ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  มีมุดน้ำมีมุดน้ำ เป็นไง ฟังชัดไหม เสียงดังฟังชัดไหมครับพี่พี่ครับโอ้โหโอ้โห ใช้พลังงานเยอะครับ อ่ะร้อนก่อนไปพักก่อนสิงโตบอกเดี๋ยวร้อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนเฝ้าก่อนนอนเฝ้าก่อน นอนเฝ้าก่อนนะแม่เดี๋ยวสิงโตกลับมา โนโนโนเอามาให้พี่แบงค์ยก ยกไม่ได้หรอกมันสิบสี่กิโล ลงออกไปไอ้อ้วน ยังอีกดู ไปแล้วไปไป แล้ว ไม่พอนะสิ นั่น อ้าวไปตีนเหี้ยเว้ย อ่าอ่า อืม พอแล้วลูกไป พอแล้วพอแล้ว แม่จะเข้าบ้านแล้วพอแล้วมันเปียกเดี๋ยว ข้าวมัน มีแต่น้ำลายหมาเนี่ยอืม อืมข้าวมีแต่น้ำลายหมาเนี่ย ข้าวมีแต่น้ำลายหมา ไปเข้าบ้านนะไปเข้าบ้านนะไปเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านได้แล้วเข้าบ้านได้แล้วเหรอ เข้าบ้านได้แล้วเราน่ะน่ะ เข้าบ้านได้แล้วเข้าบ้านได้แล้วครับ เข้าบ้านได้แล้วครับพอแล้ว เดี๋ยวพี่เวียงยกนะขอบคุณครับไม่ต้องช่วยแม่หรอกครับ ไม่ต้องช่วยแม่หรอกครับเข้าใจไหม ไม่ต้องช่วยแม่หรอกครับ นะ ไปนะครับไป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 เข้าบ้านไปเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนไปไปไปเข้าบ้านก่อน มาเลยไป ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเขา อาบากดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้สิงโตด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณครับให้สิงโตน้ำมันนะคะขอบคุณครับ